สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพริกหวานสายสล็อตอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Garuda Game นะคะ ใช่ไหม ถูกไหม <laughs> ภาษาอังกฤษเก่งมากบอกเลยแม่ วันนี้เราก็อยู่กับ Mega Game พี จี Slot นะจ๊ะทุกคน วันนี้เราทุนอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะทุกคน bet ที่ สี่ร้อย ค่ะ เรามีกำไรมาจากเกมก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มาต่อทุนเลยค่ะแม่ ลองไหน หนักๆหน่อยสิ แก้มือก่อน แก้มือนะจ๊ะ แมทล้างมือนะตอนนี้ แมทล้างมือ อันนี้ก็ยังเป็น โอ้มาแล้วว่ะสวย อันนี้ก็ยังเป็นเอ่อเกมใหม่ของค่าย พี จี อยู่นะจ๊ะทุกคน อู้มาถึงก็ big win เลยค่ะ แปดพัน เฮ้โอ้โหสวยว่ะ โอ้โหวายมาดีว่ะทุกคน วายมาดีคูณสามไป อือหือ อือหือมาอีก โอ้โห สวยว่ะโอ้ย มาง่ายว่ะ วันนี้พูดง่ายว่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห มาดีมากแม่ มาดีมาก โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียวแบบกำไรหมื่นกว่าบาทแล้วอะเฮ้ย วันนี้ทำงานดีเว้ย ดีว่ะ ดีว่ะ ทุกคนมันได้ว่ะ ทุกคน ใครอยากเล่นตามพี่ก็ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ ใต้คลิปคอมเมนต์แรกนะคะทุกคน อู้หูมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ เออเจอเนอเนอนั่นเอง <laughs> ร้องไม่เป็น โอ้โหวายมาดีมากทุกคน โอ้โห โอ้โห มา free spin เข้านี่คือแบบจุกจุกหอยเลยนะ โอ้โหทุกคน โอ้โห มาจริงว่ะแม่ มันมาจริงว่ะ โอ้โห มันได้ว่ะทุกคน โอ้โห แค่นี้ก็กำไรจุกหอยเลยนะแม่นะ โอ้โอ้โห อย่าบอกนะ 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 อย่า อย่าเป็นอย่างนั้น อย่าเป็นอย่าง โอ้โห อย่าเป็นอย่างนั้น อย่าเป็นอย่างนั้นทุกคน ไอ้เหี้ย มากับดวงปะเนี่ยพริกมึงอ่ะ เย็ดแค่เฮ้ยขนคิงลุก <laughs> ขนคิงลุกเลยอ่ะทุกคน โอ้โอ้ free spin เข้าดีมากว่ะทุกคน แตกนอกแตกในหนูทองเอ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไม่นะ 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 โอ้มึงจะเกินไปแล้ว โอ้ ใจหายแวบ <laughs> โอ้ย โอ้โหวายมาอย่างสวยมาอย่างสวย โอ้ไม่ไหลยาววะพี่ไม่ไหลยาววะพี่ ก็ฟาดไปเลยสิคะสี่พันกว่าบาท อ้าวคูณหกแล้วแม่เอ้ยเอาไงล่ะโอ้โห โอ้โห ยังสวย บอกเลยยังสวย โอ้แตกบึ้มบ้ามดีมากดีมากดีมากหัวใจจะวายบอกเลยทุกคน <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะมึงมาเจอดอกนี้โอ้โหหมื่นแปดพี่น้องเอ้ย หมื่นแปดนะแม่จุกยันหอยอ่ะบอกเลย โอ้ อีกหกครั้ง โอ้โหคูณสิบสองไปแล้ว เอ้ย โอ้ย อย่าว่าเถอะ มาให้ลุ้นดีมากเหลือเกินหัวใจจะวายด้วยแม่เด้อ เอ้ย แม่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยคูณสิบแปดโอ้เย็ดแค่แปดพันสองเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย จุกจุกเลยบอกเลยบอกเลยแม่บอกเลย โอ้ อย่างเทพบอกเลยแตกเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับบอกเลย โอ้โหเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยพี่น้องเอ้ย หัวจะปวดแล้ว รวยไม่ไหวบอกเลยใครอยากเล่นตามพริกนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะโปรโมชั่นบึ้มบั่มบอกเลยแตกดีกว่าในนี้อีกโอ้โห สามหมื่นหกพี่น้อง ไม่ได้มาเล่นๆนะบอกไปเลยวันนี้โอ้โหมากับดวงล้วนๆแปดหมื่นหก เย็ดเค มือสั่นไปหมดแล้ว ยังไงพอแล้วแหละทุกคนพอแล้วแหละยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า